สวัสดีค่ะวันนี้น้องเอมจะมาร้องเพลงสไตล์ของน้องเอมให้ฟังนะคะ เธอเห็นน้องของเธอดีไหม แต่เธอ ถ้าเธอคนเดียวที่ฉันน่ารักกว่าเธออยู่แล้วสไตล์ของเธอนั้น ต้องรบกวนต้องเจอกับฉันที่ฉันเจอเธอ หาเธอลืมไปแล้วหรือเปล่า ถ้าเธออยากจะลืมก็ต้องหัวใจของฉันขึ้นไป แต่ถ้าเธอ ตรงแล้วไม่ปัดให้ผมแล้วนะ ถ้าฉันจะอยู่ใกล้ๆเธออยู่แล้วนะถ้า เธออยากจะบอกหน้าห้องฉัน ไม่ต้องเปิดอะไร เปิดออกมาให้หาของฉัน ถ้าฉันไม่เคยมีปัญหาสิทธิ์กว่านี้ แต่ถ้าจะปิดปัญหา ถ้าปิดปังต้องกลัวสิแล้ว ถ้าสงสัยก็ไม่ต้องส่งหรอกนะ จะส่งอะไรก็ตามไปเลย จบแล้วนะคะ บ๊ายบาย